อู้โอ้ยออก เบิดคำสิว่า รอบประมาณเก้าด่าง แล้วก็ มองสามด่างอะทุกคน สวัสดีทุกคนสบายดีสิทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องหญิงหล้าน้อยสาวลาวนี่ทุกคนสบายดีตอนเช้าๆนะทุกคน มื้อนี้กะฝนตกคือเก่าบรรยากาศโคตรดีเลยนะทุกคนตอนเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตก ตื่นมาก็ยังตกแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดินแล้วสิไปยามมอนะทุกคนเพราะว่า น้ำขึ้นขึ้นน้อยนึงนะทุกคน น้อยนึงอีกแล้วแต่ว่าขึ้นหลายกว่าเมื่อวานนี้ นี่สิมาใส่เกิบประจำเฮาลงไปยามยามรอบอะทุกคน หลังจากที่เฮาเฮ็ดอันพาข้าวแล้วเฮ็ดแนวกินใส่พาข้าวแล้วเฮาก็ พอดีอัน สิลงไปยามทุกคนอ้ายไปก่อนแล้ว พ่อแม่ก็ไปวัดเนาะทุกคนเลย มาใส่เกิบกันเลย สิไปเบิ่งอันปลารอบก่อนเป็นแนวใด อ้ายยามปลาแล้วติบ่ปานนี้ ใส่ยากขนาด ใส่ยากสุดๆเลย ว่ามันมีน้ำอยู่ในแล้วแบบ เอ๊ะ แล้วแล้วไปทุกคน เริ่มลงไปเลยบัดนี้ มาละตัวป่วน ตัวป่วนสิมาอั่นยามโมง อยากมอง อู้ทุกคนเมื่อวานนี้น้ำยังบ่มาฮอดพี่เลย เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อทุกคนอ้ายเฮาไปอยู่ฮอดไสละ ปลดอันนี้ออกก่อนแป๊บนึง ปลดออกจากขาตั้งกล้องทุกคน ย่างแล้วมันสั่น อุ้ยน้ำกำลังเริ่มขึ้นแล้วนี่นะ เดี๋ยวบ่มาเด้อลูกเด้อ ว้าวทุกคนป่าบอน นี่ย่างทางนี้เอา ว้าว ทุกคนป่าแลน มาแล้วทุกคนเลย ตัวป่วนนะ ไปเบิ่งว่าพอเพิ่นใส่รอบไว้จากด่าง เมื่อคืนนี้พอยามกับพอดีได้ยามได้ปลาปีไก่นะทุกคน พอได้ปิ้งใส่ผ้าข้าวแล้วก็ใส่ ห่อข้าวเลย อืม มันหนาวบ่มา เย้ย ลุยนะเป็นลุย ลองย้อเบิ่งกัน กระตาถ้าเอาน้ำอ้ายนี่นี่บ่ได้เอากระตามา ดีทุกคน รอบดังทำอิฐดังแรก ลองยอเบิ่งอู้เห็นกระปู บ่เห็นป่าแต่เห็นกระปู อู้ปลาดุกกับเอียน ทุกคนปลาดุกสองตัว ปลาดุกนาเลยนี่ได้คลิปปนป่าแล้วทุกคนเอ้ย นี่ อู้ได้เอียนพร้อม ป่าไว้ป่าไว้ป่าไว้ก่อนบ่มีแนวใส่ ถ่าอ้ายมาก่อน ยอเบิ่งถ่า ด่างนี้มีบ่ อืมเป็นจังได เตี้ยอยู่หันเด้อบ่มาเด้อ ตัวนี้มันกระปูละล่าเลย จนแทบปลา มีแต่ปู ส่วนหลายจะถือข้างหลังถือก่อน คันตัวนี้ได้ก็แปลว่าข้างหลังถือก่อน ปลาขะแยงทุกคนสองสี่หกเจ็ดตัว ปลาขะแยงเจ็ดตัวทุกคน แปลว่าข้างหลังถือก้อนนี่ อ้ายคอยไปใส่แล้วเนาะไปยามมองทุกคน ไปยามมองอยู่บนน้ำเลิกพุ่นแหละ จนไหนเขาชิยางลงไปเบิ่ง มีเกือบปลูกแล้วบ่ย่าน ทุกคน เตี้ยบ่มาเมื่อเด้อลูกเด้อ ฮะมาบ่ได้แล้วจะเตี้ยนะน้ำเลิกแล้ว เมื่อวานนี้เพิ่นยังมาลิ่นได้ในแถวนี้ โอ้ทุกคน ปลาขะแยงค่ะ อึ๊บ กลับไปเอาขาตั้งกล้องกันแล้วสิยางลงไปหาอ้าย โอ้ยเบิ่งตัวนี้กัน อดใจบ่ได้ ซ้ำตัวนี้ซะ ว้าวของแท้แท้ตัวนี้ขะแยงอีกแล้ว โอ้ส่วนหลายได้ปู เฮ็ดแจ่วปูกิน กลับแม่กลับแม่น้ำเลิกได้ กลับแม่ลูก กลับไว้ เยี่ยมเงาไว้ หนาวเด้อ มาเมื่อวานแถวนี้ยังบ่มีน้ำเลยทุกคน มามื้อนี้ก็คือ อู้นไปเบิ่งบอลเฮาซิดเบ็ดวานี่ ปลาน้ำเงืม ตัวใหญ่บ่ปลาขะแยงนะ ว้าว เห็นปลาดุกอยู่อันรอบ
เลาะเบิ่งเบิดละ
รอเบิ่งหน่อยเดียว ป้าปลาขะแยงตัวคนใหญ่เลย น้ำขึ้นไวเนาะเมื่อวานนี้ยังบ่มีเลยแถวนี้ ว้าวปลาขะแยงปลาขาว อืมตัวนี้แห่งตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ อืมตะกี้เป็นคนย่านน้ำเดี๋ยวนี้บ่ย่านแล้ว เห็นบ่ บ่ย่านน้ำเลยบ่เจ้าเตี้ยนะ เบิ่งสิล่อมาบ่เลิกๆกัน ตีให้เบิ่งให้ดู
ติ้วใจสิขาดบ่ติ้ว
แม่นอยากมา ถึกมัด หนักยาว
งัดน้ำ
ลงจากด่างสองอ่ะ
สองนาง
ว้าทุกคน ปลาขะแยงตัวละ มันน่าเคยไปเบิ่งเลยนะ ว้าของแท้ ของแท้แท้ว่า สิถามมันเหรอ แม่นแนวไหนนี่ นี่ตัวนี้แหละของแท้ที่มาจอบเบิ่งเมื่อกี้นี่ ปลาดุกนาสองตัว มีเอียนพร้อม
ปูนี่คือบ่ลง
ว้าว ว้าว
สองตัว
ว้าว โอ้ยออก โอ้ยออก เบิดคำสิว่า ปลาดุกทุกคน ปลาดุกออกเลย คาดชิบ่ได้กิน
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวทุกคน มันตัวน้อยหรือตัวใหญ่ออกมีตัวใหญ่ตัวน้อยเลย
ตัวใหญ่ที่บ่
อีพอมาเบิ่งคลิปนี้พอดีเราให้แหละ โตซ้ำขาตั้งกล้องนี่ติ รุ่นได้เอายางมัดไว้แล้วทุกคนเลย <laughs> สู้ชีวิตขนาดเลย เรือนั้นก็บ่ได้มีปานใดมีแต่ปลาขะแยง กับบ่อน้ำเลิกบ่ทันได้ไป
บ่มีอะป่ะ บ่มีแล้วย้ายไปทางหลัง
แม่ทั้งหน้าทั้งหน้าบ่ค่อยมีปานใดก็ เตี้ย
ย้ายมันเอาขึ้นไปเทิง ไว้ไปทางหลัง
ง่ายปลาไว้นี่ก่อน
ขึ้นชั้นปะไว้แหละ
เตี้ย ทุกคนเบิ่งเจ้าเตี้ยนี่ มาจนได้ บ่ย่านน้ำหวะน้ำสิท่วมแล้วนี่นะ ช่วยหน้าได้ไหมตื่นมายังบ่ช่วยหน้า เตี้ยลูกบ่ย่านน้ำวะ แม่ยอมใจลูกขนาดเลย ปกติเจ้าเตี้ยบ่ลงน้ำนะ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้แหละโคตรแปลกเลย ร้องตีนจับดากเด้อ ตีนจับก้นเขาแล้ว โชว์โชว์โชว์ ว้าวปลาเสื่อม โอ้ปลาปีกไก่คือเมื่อคืนนี้เลย ปลาเสื่อมตัวนี้มันอีหยังมากัดหางจนขาด
กระปู
กระปูอ่ะ กลับไหมน้ำเลือกแล้วเดียวเลย
ไม่ใช่เอา
เสียงบ่พงอ่ะเสียงผิว
หึ
ฟัง ย่อขึ้นโซดูบอลนี่ ปลาขะแยง สิไปให้คนก่อน นี่เมื่อวานนี้ยังน้ำบ่หลายขนาดนี้เลยทุกคน น้ำขึ้น ว้าว โอ้ยมีป่าหนิงแหงอยู่ ตัวอย่างนี้คือว่าหนิงแหงเขาแต่ โอ้ยตายแล้วลูกข่อย มองขาคักคักมองขาคักคัก เอ้า ได้ลอยน้ำมาเลยบ่ถึงขาบ่ถึงแล้วทุกคน ขี้ดื้อ ลงมาลงมาขาจะบ่ถึงอ่ะ ขนาดแท้ ควรเบิ่งนี่ หนาแท้ๆ ตั้งตอนเดียวเดียว โอ้ยคน ตัวห่วงใหญ่เกือบเหียป่านปลาดุกออกมองสิขาด โอ้ปรากฏปลาคะแนง นี่
ฮอดแต่นี่วะ
แมน อุ้ยเอามันหนีดู
เจ๊เตี่ย
เปี้ย จับคะแนนย่ามันหน่อย มามา มีคนอ่ะนะ มีคนย่างอยู่ค่ะ จับไปโทรศัพท์ออกเลยก็ได้นะย่ำ
ย่างอยู่ไสย่างอยู่ฟากนั่นล่ะ
แม่นย่างอยู่ว่านะ
เตี้ยมึงตายแบบนี้
คนปีกติดขาอ้ายตัวบังไง เตี้ย เจ้าบ่มีเกิบบ่ขึ้นไหม ขึ้นไหมลูก ป้าตัวบึงไง เจ้ารู้สึกนั่นแหละมันจับ ป้าทุกคน
อีซี่ล่ะ
ป้าขึ้น อุ้ยพี่น่ะอยู่ผู้น่ะเป็นหมู่เลย ทุกคนเบิ่งเด้อหันนิ่งๆหันแม่นเบิดเลยหัน เอาแนวมาลัดเหรอคุณนะ ขุบเอาดูลองขุบดูคันได้สิให้สิบพัน ขุบป่าแบบมือเปล่า ลองมึงดู เก่งบ่ นี่ทุกคน น้ำเด่งอยู่นี่แม่นเบิดเลยนี่ ถ้ากันขึ้นมาคุณ คุณ อ้าทุกคนน้ำเหน่งอยู่ ตัวนี้แห้งแม่นเลยตัวนี้นะ มากวดเบิ่งดูปีงจับบ่เตี้ย เจ้าปวดเกิดไว้คุณเจ้ายางมานี่เนี่ย ปวดบ่ได้ ตุ้ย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  ต้นสาวหากะมานี่บ่ มาทุกคนสิมาสรุปผลให้ทุกคนเบิ่งว่า ได้เท่าไหร่นะทุกคน รอบประมาณเก้าด่าง แล้วก็ มงสามด่างอะทุกคน อู้ขายยังไงเนาะ ไม่พูดบ่ได้แหละ โอเค ว้าว หนักแท้ เสียดายปลาดุกตัวนั้นเด้ อ่าทุกคนนี่
แล้วแต่ปิ้งไว้นั่นไหนวะ
แล้วแต่ปิ้งอยู่แถวนั้นแหละ ทุกคนเบิ่งกระปูตัวนี้ ได้อาหารแล้ว ปิ้งกระปู กล้ามโคตรใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียนสิออก ว้ายเขาย่านเอียน
แต่ปิ้งเลยเหรอ
หามเอียนไปแล้วผมบ่กล้าจับ
อ๋อ
มีสอง
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนนี่ก็คือปลาทั้งเบิดที่เราได้มื้อนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน
อู้ได้กบพร้อมทุกคน หมานหมานมื้อนี้หมานแล้ว
อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
มื้อแลงทุกคนเตรียมตัวนี่ ได้เอียนพร้อมกับกระปู ทำไมคุณเป็นแบบนี้เจ้าเอียน
แล้วพบกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย